ในยุคประวัติศาสตร์นั้น ในป่าเขายังมีสิ่งที่มีชีวิตอาศัยอยู่ เช่น คนป่า พวกเขาอยู่กันเป็นฝูง และอาศัยการออกล่าในการหากิน เครื่องมือที่แสนจะธรรมดาในการออกล่า แต่หาสายโคตรยาก เทคนิคในการยิงหนังสติ๊กที่แสนจะไม่ธรรมดา พวกเขามีความอดทนอดกลั้นในการออกแรงงาน
ໂອ້ຍ ໜັກແທ້ໆ ບໍ່ແບກເອີຍມັນດອກ.
มนุษย์ในยุคหินนั้น พวกเขามีร่างกายที่ทนต่อสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ที่สำคัญ พวกเขามีความสามัคคีปรองดองกัน ไม่เหมือนพี่น้องผมที่บ้าน พวกเขาเหล่านี้ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดๆ และไม่ตื่นตระหนกกับสิ่งแวดล้อม อาศัยแม่น้ำ มหาสมุทร ทะเลสาบ แอ่งอาร์กติก แอ่งคามานูฟอกซี หั้นหนาจุดหลักๆ เสียม แต่ในยุคหินนั้นยังมีการแลกเปลี่ยน เช่น อาหาร สิ่งของเครื่องใช้ และพิเศษ